สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ชาวธาตุดิน คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรัก EP ที่ 4 แล้วนะคะ ของปี 63 ครอบคลุมการทำนายในช่วงเดือน 7 และเดือน 8 ค่ะ ดวงความรักนะคะ Energy หลักของไพ่เซตนี้เป็นของชาวธาตุไฟค่ะ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีโอกาสได้คุยหรือสานสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟเด่นมากที่สุดนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ หรือจะเป็นลัคนาราศีใดก็ได้ อย่างเคยนะคะ คลิปใน YouTube เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ไม่ใช่การอ่านดวงส่วนตัว สนใจดูดวงส่วนตัวหรือว่าเรียนไพ่ทาโร่นะคะ สอบถามพี่หมอเอมาได้ค่ะทาง LINE แอดนะ สำหรับคนโสดก่อนนะคะ คนโสดดูเหมือนเป็นช่วงเวลาแห่ง ความเสียอกเสียใจหรือความทุกข์ใจบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ในช่วงนี้ อาจจะเป็นเรื่องของงานนะคะ ปัญหาทางบ้าน หรืออะไรที่คุณรู้สึกว่ามันรุมเร้านะคะ คุณเห็นไพ่แล้วนะ ตรงนี้มี 10 ดาบนะคะ แต่บางครั้ง 10 ดาบกำลังบ่งบอกว่าเรื่องที่คุณกำลังทุกข์มันจบไปแล้ว ใครบางคน ยังเจ็บปวดกับความรัก ครั้งเก่าหรือเปล่า หรือว่า ยัง เห็นคนรักเก่ามีความสุข และเขาก็ยังไม่หายออกไปจากชีวิตเรา หรือเขาให้ความหวังเราลมๆแล้งๆ มันจะเป็นความรู้สึกประมาณว่าจริงๆ มันจบไปแล้ว แต่เราเองที่ยังคิดถึงมันอยู่ ตรงนี้สำคัญนะคะ เป็น keyword นะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดนะคะ ที่ยังเศร้ากับอดีต เราแก้ไขไม่ได้ละ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติ แล้วก็รักตัวเองให้มากขึ้นนะ หลายๆคนอาจจะเลิกกับแฟนเก่ามานานแล้ว หรือว่าเพิ่งเลิกนะคะ หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดอยู่ อยากจะให้ ออกจากวงกลมก่อน แล้วมองกลับเข้าไปว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนเราแล้วเขาเข้ามาขอคำปรึกษา เราจะให้คำแนะนำกับเขาอย่างไรนะคะ ความรักไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนที่สุด แต่ว่าขอให้มันถูกต้อง ถูกศีลธรรมนะคะ แล้วก็ มีพื้นที่ให้กับตัวเราเองด้วยนะคะ มีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ปะปนกันไปนะ ถ้าทุกข์หมดเลยนี่มันไม่ใช่ความรักแล้วนะคะ ดังนั้นฝากไว้สำหรับคนโสดที่มีแผลใจแล้วยังต้องการเวลาในการฮีลตัวเองนะคะ คุณยังไม่เหมาะสำหรับการที่มีใครเข้ามาใหม่ และในเดือนนี้นะคะ ช่วงเดือน 7 และเดือน 8 พี่หมอต้องขอโทษด้วยนะคะ คลิปออกมาช้านิดนึง เนื่องจากว่าปีนี้พี่หมอเรียนศาสตร์อื่นเพิ่มนะคะ เลยไม่ได้มีเวลาที่จะทำคลิปสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้แทรกนิดนึงนะ แต่สนใจนะคะ สามารถอัปเดตทุกอย่างได้จากทาง Facebook Fanpage นะคะ ก็ติดตามกันได้นะ กลับมาที่ดวงของคุณนะคะ ชาวราศีมังกรเป็นเขาเรียกว่าเป็นราศีแม่ธาตุนะ ดังนั้นเวลาที่คุณแบบรักคุณทุ่มเทกับใครอ่ะมันมีเกณฑ์ที่ว่า คุณจะทุ่มเทแบบสุดตัวสุดกำลังคือเล่นใหญ่จัดเต็มไงเวลาเจ็บมันเลยเจ็บเยอะนะคะนั้นช่วงเดือน7เดือน8ยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะแบบ ไปสานสัมพันธ์กับใคร ถ้าเข้ามาก็คือ มันก็จะเป็นชั่วครั้งชั่วคราวฉับฉวยผิวเผินแล้วเดี๋ยวมันจะซ้ำแผลเดิมเข้าไปอีกนะคะหรือถ้าเป็นไปได้ว่าตอนนี้ที่คุยอยู่อ่ะ คุณบอกว่ามันมีนะตอนนี้มีคนคุยอยู่ศึกษากันอยู่มันจะมีโอกาสแบบไปรอดไหมนะคะ ก็ ให้มีระยะห่างพอสมควรแล้วการถามตัวเองก่อนถ้าใครบางคนที่มีแผลเก่าอย่างที่พี่เอแนะนำไปนะว่ากลับไปปลดล็อกตัวเองก่อนแล้วค่อย move on ต่อไม่งั้นเนี่ย คุณ move on ต่อแล้วคุณไปเจอแบบหนีเสือปะจระเข้นะคะมันจะยิ่งหนักกว่าเดิมนะอันนี้แค่เตือนไว้นะคะอาจจะไม่ใช่ ตัวคุณคุณอาจจะมีความสุขก็ได้นะชาวลัคนาราศีมังกรอย่าเชื่อทั้งหมดนะคะคลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปนะโอเค คนโสดจบไปแล้วนะคะมีแค่นั้นนะไม่ได้แนะนำให้มีเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะอาจจะให้รอผ่านช่วงเดือน7เดือน8ไปก่อนนะโทนไพ่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักมีคู่แล้วนะคะเป็นช่วงเวลาแห่งการน้อยอกน้อยใจ มีความรู้สึกว่า ไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรจากคนรักจากคู่รักนะคะรู้สึกถูกเพิกเฉยรู้สึกว่าเขาเห็นอย่างอื่นเขาเห็นแบบเรื่องอื่นสำคัญกว่าเรานะคะมีเกณฑ์ว่าชาวราศีมังกร จะรู้สึกแบบนี้นะคะแล้วมันนำพามาสู่ปัญหาที่ คล้ายๆกับ โกรธเองงอนเอง <laughs> แล้วต้องกลับไปง้อเองโกรธเองงอนเองง้อเองนะคะ คือ ถ้าเป็นแฟนกันแล้วคุณค่อนข้างมั่นใจว่าในช่วงเวลาที่เขาหายไปเขาไปทำงานนะคะหรือว่าไปจัดการเรื่องที่ มันต้องจัดการอะนะการที่คุณน้อยอกน้อยใจมันไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่ามันไม่สมเหตุสมผลโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ ในวัยทำงานแล้วนะคะก็คงเข้าใจแหละแต่ส่วนน้องๆนะคะที่ยังอยู่ในวัยเรียนยังเป็นความรักแบบ หนุ่มสาวยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ เรื่องแบบนี้เราก็ต้องพยายามเข้าใจเขาอาจจะยุ่งเรื่องการเรียนนะคะเรื่องการสอบ เรื่องการเลือกคณะเรื่องการเตรียมตัวนะคะ แล้วไหนจะบางคนมีภาวะในความเครียดเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาพี่ดูดวงส่วนตัวหลายท่านนี่เรียนต่างประเทศอ่ะมันมีเกณฑ์ที่ต้องมาเรียนออนไลน์หรือแม้กระทั่งในไทยนะก็มีการเรียนออนไลน์ทุกอย่างเนี่ยมันส่งผลหมดนะคะดังนั้นเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมังกรดูเหมือนจะได้รับผลกระทบจากสิ่งเหล่านี้นะคะทั้งตัวคุณหรือว่าคู่รักของคุณดังนั้นเนี่ยช่วงนี้มันจะไม่ค่อยแหววหวานเท่าไหร่หรอกนะต่างคนต่างมีเรื่องที่โฟกัสแล้วมันดูเหมือนความรักของเราจืดจางไปนะต้องรอให้ทุกอย่างคลี่คลายก่อนคุณอาจจะ ลองให้โอกาสตัวเองหรือให้โอกาสเขาว่าถ้าโปรเจกต์นี้จบแล้วถ้าเรื่องสอบนี้จบแล้วถ้างานเขาตรงนี้จบแล้วเนี่ยหรือแม้กระทั่งเสาร์อาทิตย์วันหยุดที่เขาแบบไม่ต้องจับงานน่ะได้มีโอกาสอยู่กับคุณน่ะนะคะ ต้องทำเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะให้มันมีความสุข อย่าหาเรื่องทะเลาะ ต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องความรักกับเรื่องงานหรือเรื่องเรียนพยายามให้มันแบบไปด้วยกันพร้อมกันได้ มันไม่มีอะไรสำคัญกว่าหรอกถ้าคุณมัวแต่ถามว่าอะไรสำคัญกว่างานเธอหรือว่าฉันสำคัญกว่าแบบเนี้ย พังนะคะมันเหมือนแบบอย่างที่บอกอะ โกรธเอง งอนเองหายเอง <laughs> ฝากเอาไว้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเดี๋ยวผ่านพ้นช่วงนี้ไปทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ